สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้จะพามาชมบรรยากาศน้ำตก โป่งน้ำดังนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมบรรยากาศ รอบๆของน้ำตก ว่าจะสวยงามขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยครับผม ไปกันเลย ตอนนี้เราก็เดินมาถึง น้ำตกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะ พาไปชมบรรยากาศ ของน้ำตกครับผม ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนครับผม
Okay.
น้ำตกตรงนี้เป็นน้ำตก โป่งน้ำดังนะครับผม อยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก จังหวัดเชียงใหม่ครับ น้ำอาจจะ ขุ่นนิดนึง แต่ไม่ขุ่นเท่าไหร่ครับผมก็ยังมีความใสอยู่ น่าจะเป็นน้ำป่าด้วยครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝน น่าเล่นครับบรรยากาศ เหมือนจะไม่มีคนมาเที่ยวเลยนะครับผม บรรยากาศอย่างเงี้ยครับน่าเล่น บรรยากาศแบบไร้ผู้คนครับ บรรยากาศแบบเงียบสงบครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆครับผม ชมบรรยากาศน้ำตก เนี่ยครับตรงนี้ก็น่าเล่นนะครับ บรรยากาศสวยๆ ลงไปแช่ได้เลยครับผม เราน่าจะเดินผ่านน้ำตกไปได้ครับผมกลัวลื่นนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นข้างบนกันนะครับ โอ้ย อันนี้ทางน้ำตกไหลลงไปข้างล่างครับ เราจะเดินข้างบนดีกว่าครับผมคล่องกว่า เดี๋ยวล้ม ชมบรรยากาศน้ำตกครับผม น่าเล่นมากเลยครับตรงนี้ครับผม ลงไปแช่ได้เลยโอ้ลื่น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  ว้า มันลื่นครับผม ดูครับรองเท้า ถือเอาดีกว่า คล่องกว่าเยอะ ถ้าใส่แล้วมันลื่นนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ดูครับน้ำตกมันไหลเป็นชั้นๆลงมาจากข้างบนนะครับ บรรยากาศสวยๆครับ บรรยากาศแบบไร้ผู้คนครับ ฟินๆครับ บรรยากาศดีต่อใจครับโอ้โหน้ำไหลแรงมากครับตรงนี้ เนี่ย มุมถ่ายรูปดีๆครับตรงนี้สวย location สวยๆครับ ไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้ย น่าเล่นครับตรงนี้ วันนี้เอาภาพบรรยากาศแบบคลายร้อนครับผมแบบฟินๆครับผม บรรยากาศแบบชื่นใจครับผม โอ้โห ลึกลึก ลึกใช้ได้ โอ้ตรงนี้มันไหลแรงครับผม ไหลแรงมาก มันมี อยู่ข้างบนพวกนี้ครับ บรรยากาศฟินๆครับ โอ้ตรงนี้ก็น่าเล่นครับ เป็นน้ำตกเล็กๆ เป็นน้ำไหลแบบ สามช่องทางครับผม สวยดีแปลกดีครับตรงนี้ บรรยากาศสวยๆครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้พามาชมบรรยากาศน้ำตกสวยๆครับผม น้ำตกก็ นู่นครับผม มันเดินขึ้นไปอีกข้างบนนะครับผม เอาพอคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวขอลง แช่น้ำ อาบน้ำก่อนกลับครับบรรยากาศน่าเล่นกันครับ บรรยากาศฟินๆคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบคุณครับ